สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่ะวันนี้มาอยู่หน้างานเช่นเคยครับขามทะเลสอโคราชนะฮะ วันนี้เทพื้นบ้านเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดู อ่ะ สองหลังเรียบร้อยนะครับ รถมาสิบโมง เทเสร็จ อ่าสิบเอ็ดโมง เกือบเกือบสี่สิบนะครับ ใช้เวลาเทอยู่ รถมาสองคันนะคันละหกคิวนะครับหลังละหกคิว อันนี้เป็น step top ของห้องน้ำนะครับ ใส่ไม้ไว้แล้วพอดีปูนมันเซ็ตตัวไวมากนะฮะก็เลย แงะออกแล้วทีนี้แล้วก็เอาปูนมายัดยัดนิดหน่อยนะฮะแล้วทีนี้มันแข็ง ตอนพักกินข้าว มันแข็ง กวาดไม่ทันนะครับก็เลยเอาเหล็กมาขูดขูดไว้ เอาเหล็กมาขูดขูด พอให้มันมีร่องรอยสักหน่อยหนึ่งความจริงไม่ขูดก็ได้นะครับเดี๋ยวปูกระเบื้องไปก็เหมือนเดิมฮะบางคนเขาว่า ถ้าไม่ขูดเดี๋ยวมันจะปูกระเบื้องไม่ค่อยติดนะแบบนู้นนะฮะ ถ้าขูดมันก็สวย ไม่ขูดปูกระเบื้องก็ติดเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แต่หลังนี้ก็พอดีนะครับมากวาดได้พอดี ถ้าเป็นทางทำถนนส่วนใหญ่เขาจะกวาด แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาแกะแบบนะครับทีมช่างก็มาแกะแบบแล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้า เสา อีกทีมงานหนึ่งเขาก็เข้าเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้สองหลังเข้าเสา เข้าแบบเสานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะเท เทนี่ก็ใช้รถเหมือนเดิมนะฮะรถมาแล้วก็ปล่อยใส่กระบะแล้วก็ ตักขึ้นเทนะครับ ถ้าฝนไม่ตกรถก็เข้าได้เหมือนวันนี้นะฮะรถก็ถอยเข้ามาได้มันก็เลยไวนะครับ โอเคฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ